เปิดประวัติเซบาสเตียนลีว่าที่เจ้าบ่าวของดิวอริสรา เป็นถึงนักธุรกิจอสังหา เขาแต่งงานท่ามกลางทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเซบาสเตียนลีและดิวอริสรา ดาราสาวชื่อดัง เรียกได้ว่ามีคนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับ ที่ได้เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม และในเวลาต่อมา ดิวอริสราก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศในการขอแต่งงานมาฝากเพื่อนๆ และวันนี้ทางเราก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับเซบาสเตียนลีว่าที่เจ้าบ่าวของดิวอริสรา ต้องบอกเลยละค่ะว่าเป็นถึงนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกับทางด้านดิวอริสรา เป็นหนุ่มชาวไต้หวันและเรียนจบสาขาการโรงแรม เรียกได้ว่าปัจจุบันได้เดินทางทั่วโลก เพราะทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และนอกจากพื้นที่เข้าในการเที่ยวและก็ยังลงขายในซุปเปอร์คาร์ เพราะเจ้าตัวก็มีรถซุปเปอร์คาร์มากมายที่ประเทศไทยและไต้หวัน และที่สำคัญยังถูกเชิญไป test drive รถรุ่นใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ ทั้งนี้ทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ